โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ครับอะไรครับ
ทำอะไรอ่ะ
อะไรครับ
ทำอะไรคุณทำอะไรฮะ
รีวิวรถครับผม
ขโมยรถเหรอ
ไม่ได้ขโมยครับมารีวิวรถครับเปิดรายการสวัสดีครับอยู่กับคงคิดครับในช่วง คิดกันซิ่งครับในช่องเพจผามครับตอนนี้เราอยู่กับ Toyota Celica Gen 5 Gen 5 เป็นไฟป๊อป
เหรอ มันมีทั้งหมดกี่ gen
มี7 Gen
เหรอมี gen อะไรมั่ง
มี Generation Group
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมี gen code ได้ไหม30 วันของลูกค้าอะไรเงี้ย TikTok
ได้พี่แม่งรอวางบินด้วยเหนื่อยมากเลย
รถปีไหนเนี่ย
อายุเท่ากูอ่ะ30 กว่าปี
ว้าวแต่มันดูแนวนะเท่นะ
เท่นะ
ปีละกา
เท่นะปีละกา
เออถ้าปีละกาต้องฮิกฮิกฮิก
ใช่แต่ถ้าตีลังกาก็จะเจ็บ
ลองดิอะไรงี้เอ้ยแจ็คแจ็คเก้
ตีดูไหม
เหี้ยใส่เสื้อก็มีพลังเหรอเสื้อใหม่เหรอ
จริงเสื้อใหม่ครับ690 บาทส่งฟรีทั่วประเทศ
ดีไซเนอร์เจ้าเดียวกันกับ Balenciaga
นี่
เอออันนี้ยังไม่ได้คิดใหม่เหรอบาร์อะไรอ่ะยังไม่ได้คิด
บารักโอบามา
เออ
เดี๋ยววันนี้จะพาไป test ด้วยคันนี้ราคาคร่าวๆไม่รู้เหมือนกันกี่บาท
เรียกเขามาเลย
พี่นัทพี่เอาเขาคุยโทรศัพท์อยู่
อ๋อคุยโทรศัพท์อยู่เหรอเอ้ยดูก่อนดีกว่า
เดี๋ยวมาดู อันเนี้ยที่ชอบเป็นไฟป๊อปเว้ยรู้ป่ะทำไมไฟป๊อปมันเลิกทำ
เออ
มันผิดกฎหมาย
ใช่เหรอ
แบบว่าพอมันถึงยุคนึงแล้วมันผิดกฎหมายความปลอดภัยมันเป็นแทงคนใช่แบบว่าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยแบบเริ่มใช้หมดเลยมันก็เลยเป็นเสน่ห์ของแบบยุค90เมื่อก่อนพ่อผมเคยมี
อ้าวทำไมอ่ะ
อ๋อเหรอ
จริงๆนะคันเนี้ยไฟป๊อป
ไฟป๊อปเหรอ เหรอป๊อปปองกูหรือป๊อปปองศักดิ์
ป๊อปเล่นซะหมดแล้วไอ้เหี้ยเล่นทั้งสองป๊อปแล้ว
อันนี้เป็นรถของใคร
อันนี้เป็นรถพี่แฮก
โฟกัสติ้งนะ
โปรคัตติ้งตอนนี้อยู่กันที่รักออโตโมทีฟ
เอออ่ะ ครับผม
นี่ใครสนใจก็ติดต่อมาพี่นัทที่ต่อให้หน่อยพี่
ครับ
คันนี้กี่บาทเอาราคาก่อน
อันนี้660,000
660,000 จริง
เอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลยเอาตรงๆเลยรับเข้ามาเท่าไหร่
ใช่ 660,000 โอ้ทำมาเยอะแล้วเข้ามามันก็500,000แล้วอ่ะ
โอเคโอเค
<laughs> ใช่
อันนี้มี roll bar ด้วย
มี roll bar ครับ
อันนี้มันทำอะไรไปบ้างพี่นัทเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
คือ รถมันมาก็มี part นี้แล้วเป็น GT4 Rally ใช่ แล้วก็ไปปั้นลิ้นหน้าใหม่ขึ้นมาใหม่ลิ้นหน้า ใช่ลิ้นหน้าแล้วก็มีล้อ
ล้ออะไรพี่เนี่ย
อ๋อ ล้อ Work Racing Work Racing CB4
แพงไหมพี่
เป็นป่ะเนี่ยเราอะเป็นป่ะเนี่ย
เบรกแลมโบ้
เบรก Brembo 6 pot
เฮ้ยมึงไม่เลื่อนรถออกมาตรงนี้ปะ
เดี๋ยวเลือกให้
เออเลื่อนรถดีกว่าเลื่อนรถดีกว่า
รู้จักโจไลออนป่ะพี่รู้จักโจไลออนป่ะ
จักครับ
สวยนะ
สวยสีดำมานะ
ที่แบตมันแพงๆอ่ะ
อ่าใช่
ไอ้คนดูรู้จักโจไลออนไหมสวยนะ
เออเฮียให้เขาทำอย่างอื่น
ไข่กล้องไข่กล้องคำพี่อะไร
ใส่อะไรที่มัน
ก็ข้างในเป็นเบาะรางแข็ง SPG พร้อมราง Recaro ตรงรุ่น
อันนี้แท้เหรอพี่
แท้ครับ
แท้กี่บาทพี่รู้ราคาป่ะ
เอาไปก่อนเลย
50,000
50,000นั่งอึดอัดขนาดนี้เลยพี่
ได้ปะ
อึดอัดนะแพงแล้วมันอึดอัดขนาดนี้
ใครจะเหมือนมึงอะทำช่วงคิดจะซิ่งขับรถครอบครัวไอ้สัตว์
ไอ้กับไอ้เฮียไม่มีตังค์นะตังค์เพจมาเดี๋ยวซื้อให้ป่ะรถคันนี้กี่ปีแล้วพี่นัท
ปี9ปลายๆแล้วอ่ะ 98 99ประมาณนั้นนะครับใช่
96 97 อุ้ย
เอออ่ะ
เอาไม่เห็นดังเลยพี่แต่ไม่ดังอ่ะพังแล้ว
ไม่ได้
โอ้เฮียเป็นมาวะเนี่ย
ไม่เอาดีกว่า
โอ้ยเอ้ยไม่เป็นเฮียทุกอย่างทำรายการรถเนี่ย
พวงมาลัย GReddy
อันนี้แท้หมดเลยป่ะพี่คันเนี้ย
แท้หมดเลยครับ
แท้หมดเลยด้วย
หัวเกียร์ TRD
อันนั้นกระจกข้างปรับตรงนั้นเหรอพี่
อันไหนครับ
อันนี้กระจกข้างเหรอพี่
ใช่แต่ตอนนี้เป็นใส่ของตัวแรลลี่แล้ว
อ๋อเพราะว่าไอซิลิก้านี่มันมีชื่อแบบแข่งแรลลี่
ใช่ มันก็ใช้ไม่ได้ ใช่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 
RWD มึงรู้จักปะเนี่ยตี้เป็นแบบกูถามจริง
RWC
ไป
RWD
เป็นหรือเปล่า
ไอ้เฮีย RWD ไอ้เฮียของจีนไม่เนี่ยสัตว์
แนวดูฮาวาวเยอะหน่อยเฮ้ยนี่ roll bar
ใช่ใช่ใช่
roll bar นี่เขาทำเองป่ะพี่หรือว่า
ทำบ้านเราครับ
ของบ้านเราเหรอ
สำนักที่เขาทำให้กับพวกรถ drift อ่ะ
โอ้โหนึกว่าอยู่นาซานี่นะจะออกก่อนออกจากบ้านนะ
ใช่
อะไรนี่
อ่ะกูลองใส่ก่อนรถจีนมีป่ะแบบเนี้ย
ไม่ต้องใส่เพราะว่าความปลอดภัยมันสูงอยู่แล้ว
โอ้ยเฮียรถแม่งวิ่งได้อยู่40ไอสัตว์เอ้ย
วิ่ง40ปลอดภัยปะล่ะ
มันช้ามาถึงกี่โมงอะถึงกี่โมงอะ
เอาไอ้เหี้ยกรุงเทพรถติดอยู่แล้วจะรีบไปไหน
ยังไม่ใส่ยากใส่ยากใส่ยาก
ไม่เขาวิ่งมึงไม่ต้องขึ้นทางด่วนเงี้ยนะ
มันจะไปไหนวิ่งมึงจะวิ่ง105 106วิ่งไปไหน
ส่งไปก่อน
เอาทรง
เสร็จกี่โมงอะเสร็จกี่โมง
แต่แล้ว
มันใส่ลำบากใส่ลำบากนี่
ไป ตีก่อน
belt นี่
เท่ว่ะ
เวล
ก็แพงนะเนี่ย
เอ็มแพงต้องมี20,000นะ
คุ้มอะซื้อคันนี้กูบอกเลย
20,000นี่คู่หนึ่งเหรอพี่เอ๊ะ
คู่
อะไร
คือยุคนั้นมันจะออกแบบให้มันเป็นแบบโค้งๆเหมือนอยู่ใน cockpit แบบ
นี
เครื่อง
เครื่อง
่
บินอะ
บินไงใช่
เจ๋งว่ะ
สวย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 
เฮ้ยอันนี้อะไรเพิ่งเห็น
วัดเทอร์โบวัด boost
วัดบูทวัดบูท
HK
ไอ้เหี้ยพิธีกรนี่ไม่รู้อะไรพูดตามเขาหมดเลย
อะไร
ก็ไม่รู้ไง
พูดตาม
เปิดเครื่องเนี่ยเปิดเครื่องเนี่ยดูเครื่องเนี่ยดูเครื่องเนี่ย
อ่ะได้ ต้องถอยบอกก่อน
โอ้โหใจมันต้องรักจริงนะ
ร้อนนะ ใจรักดิ
เล่นรถอะ
โอ้ยเย็ดแค่เฮียนี่ทาคุมิปะเนี่ยไอ้สัตว์
ทามิยาเออทามิยา
ถ้าคุณมีไอ้นั่นนะ
อีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้ว
สามกษัตริย์ทามิยา
อีกแล้วพวกมึงเนี่ยอีกแล้วอะไรรถมึงมีเปล่าแบบเนี้ยมีเปล่ารังผึ้งแบบเนี้ยมีเปล่า
ทำไมอะ
อะไรว่าไง
ไม่มีอะไรผมดู
ไอ้นัทพูด
ไม่มีอะไรคือมันเครื่องมา standard เดิมๆหน้าตามันก็เป็นแบบนี้เลยไม่ได้โมให้มันแรงไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ง
ตอนได้รถมาบอกทำเยอะบอกไม่ทำอะไรเลยเป็นเงี้ย
แยะเอาแยะ
เต็นท์เป็นเงี้ยตลอดเลย
เรื่องเลยนัทอ่ะ
ใช้คำว่าเต็นท์นี่ผมเป็นโกดังแล้ว
โกดัง
เออก็ดัง
รับรถเข้ามาบอกทำเยอะพอคุยไปเอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยแต่งอะไรก็ไม่รู้
ขายเสร็จแล้วขายได้แล้วมันเดิม
เดิมๆไม่มีอะไรหรอก
ล้างยังไม่ล้างเลยดูดิ
มันเพิ่งมารุ่นเพิ่งมา
ฝุ่นอย่างจังเลยเครื่อง
อ๋อ
3S
3S Turbo
3S Turbo R4
อันนี้ก็คือตรงรุ่นตรงทางของเขาเลย
ใช่เป๊ะเลยเป็นรุ่นขับ2มันจะมีขับ4ด้วย
ขับ4มันจะคนเยอะหน่อยไงขับ2ดีกว่ากำลังดี
ใช่4 คน
ขับสี่
ใช่ขับ4 คนไง
แย่งกันขับ
ขับ4คนใช่เป็นเฮียอะไรเนี่ยอะไรพูดเลย
ขับสี่ก็ปลอดภัยดีช่วยกันดูทงดูทาง
อะไรแล้วพระหันหน้าเข้าหันหน้าออก
หันหน้าออกดิ
หันหน้าเข้าเด็กควาย
ไอ้มึงนั่งหันหลังแล้วรถมึงเมาไหมมึงเมารถปะ
กูเมาแต่เขาเป็นพระไง
อ่ะแล้วเนี่ยรถเขารถแต่งเขาจะใส่พระไหมล่ะ
ไปเฮ้พายเบิร์ดขึ้นไปเลยกดสัก 3-4 เกียร์ได้ไหมอันนี้ข้างหลังทำอะไรได้บ้างวะที่
ไปเบิร์ดขึ้นไปดีกว่า
เทสได้
เอาเลยเอาเลย
เออ test ดูข้างหลัง
โชคเชิร์กอะไรเงี้ย
ทำเออเอ้ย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 เฮียโชคแม่งไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะเอ้ยเอวเอ้ยทำอะไรเนี่ยอันนี้ทำอะไรฮะ
แมงก้นกระดกไงเผื่อไปเที่ยวป่าอะไรเงี้ย
อ๋อ เออแล้วโหนนี่โหนลาวนี่โหนบ้าดิ
นี่แทง
โอ้โห
เฮีย
สวนแทงสวน
เฮียตีรถซิ่งไว้สัตว์
พี่เก๋ผมทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยดูความแข็งแรงไงช่วงล่างอ่ะ
ผมจะแข็งแรงจริงไอ้บาร์นี่มันแข็งมากนะเนี่ย
เออ
ขับดีปกติขี่เล่นได้
เอ้ยแอร์เย็นนะเนี่ย
เย็นไอเย็นไอเย็นเพียงเพราะ
ตอนแรกผมนึกว่าจะไม่เย็นซะแล้วเฮ้ยแอร์เย็นว่ะ660,000
660,000ราคาต่อรองได้มาดูรถก่อนเลย
ซื้อรถกับพี่นัทก็จะแถมด้วยนะครับ10 บาท
ใช่ 10 บาทไว้
โอ้โห
รถเดิมไม่ต้องกลัวเรื่องพังบ่อย
สมมุติถ้าเขาซื้อไปเนี่ยพี่มีแบบ
ครับ
warranty อะไรเขาหน่อยไหม
ก็มีปัญหาอะไรก็คุยกันได้
คุยกันได้ไหมพี่
แต่จริงๆแล้วอ่ะคันนี้มันเก็บมันทุกอย่างแล้วเรื่องปัญหาความร้อนไม่มีเครื่องเกียร์ก็ปกติว่าเกียร์ธรรมดาไม่ต้องห่วงอยู่แล้วรถ90เป็นปกติครับ ความร้อนไม่ขึ้นทุกอย่างสบาย
ดูแลง่าย
ดูแลง่าย
อันนี้ซ่อมแพงไหมพี่
ไม่แพง
ก็ปกติทั่วไปเลย
ไม่แพงปกติใช่
พี่นัทใครอยากซื้อรถคันนี้ครับต่อได้ที่ไหนบ้างครับผม
ก็ ดูรถได้นะครับอยู่โชคชัย4ซอย70หรือโทรก็เบอร์
ครับ
0946569393 นะครับถ้าเป็นเพจก็เป็นเพจกลาดยุทธ ครับผม
ราคาสามารถต่อรองได้คุยได้
ราคาคุยได้มาเลยมาหน้ารถเลยชอบตรงไหนยังไงคุยกัน
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในช่วงคิดจะซิ่งครับกับเพจผ่ามครับเดี๋ยวไปเข้าเฝือกคอแป๊บนึงหัวโยกไปแล้วตอนนี้